สวัสดีค่ะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในประเทศไทยนะคะ ขอเรียนเชิญบุคคลสำคัญท่านนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะว่าที่ร้อยตรีอนุภาพเกษรสุวรรณอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีคณะถ่ายทำจากต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยมีภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงและออกฉายไปทั่วโลก กรมการท่องเที่ยวในฐานะที่รับผิดชอบภารกิจด้านการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้การถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังทำให้การจัดงานเป็นที่รับรู้ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ จึงได้มีการจัดงาน Thailand International Film Destination Festival 2015 ต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 3
เส้นทางที่เรากำลังจะตั้งเป้าเดินต่อไปในอนาคต ที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การจัดงานนะคะแต่ว่าเราจะต้องเป็น destination ของการถ่ายภาพยนตร์อย่างแท้จริง จากตัวเลขสถิติซึ่งปิดน่าจะปิดไปเรียบร้อยแล้ว 631 เรื่อง นำรายได้เข้าประเทศไทยประมาณ 1,900 ล้านนะงานเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทั้งในส่วนของการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย การสร้างชื่อเสียงที่ถูกต้องในด้านการท่องเที่ยว รวมถึงการสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่หวังก็คือว่าเราหวังว่าคนไทยเนี่ยแหละจะหันกลับมารักและภาคภูมิใจในความเป็นไทยและท้องถิ่นของตนเองนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะ เรามีบุคคลพิเศษเป็นแขกรับเชิญพิเศษ 3 ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะมาพูดคุยกันถึงคอนเซปต์ Scenery Scenes Seen on Screen นั่นเองนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง 3 ท่านเลยค่ะ ขอบคุณคุณจุนาขวัญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะเมาท์มอยเรื่องท่องเที่ยวกันนะคะ และแน่นอนก็ต้องเกี่ยวข้องกับการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วย หรืออาจจะเป็นละครหรือหนังนะคะ ถามก่อนเลยทั้งสองท่านนะคะ ปกติแล้วเนี่ยท่องเที่ยวภายในประเทศไทยของเราเนี่ยบ่อยมากน้อยแค่ไหนอะ
ก็ของแต้วเนี่ยถ้าซะส่วนใหญ่ก็จะไปเพราะมาทำงานมากกว่าค่ะแล้วก็
อืม
อาจจะช่วงโอกาสที่มีวันหยุดอย่างเช่นสิ้นปีหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะได้ไปกันเองบ้างแต่ก็ไปไม่ไกลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่างปุ๊บก็จะบอกผู้จัดการไว้เลยฮะว่าพี่กรณ์ครับเดี๋ยว ไม่ต้องรับงานนะขอไปเที่ยว
อเล็กและแต้วเนี่ยเคยท่องเที่ยวแบบวิถีไทยกับ 12 เมืองต้องห้ามพลาดเหล่านี้แล้วหรือยัง แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ scenery ของเมืองไหนกันบ้าง
ก็เป็นจังหวัดจันทบุรีค่ะที่เพิ่งไปมาสดๆร้อนๆเลยอันนี้ไปทำงาน
ค่ะ
ไปถ่ายหนังสือค่ะ
เป็นคนชอบเที่ยวทะเลฮะ
อืม
ใน12เมืองนี้ที่ประทับใจมากๆคือตราด
อ๋อตราดก็เชื่อว่าหลายท่านอยู่ในนี้เนี่ยคงเคยได้ชมภาพยนตร์ที่โด่งดัง แล้วก็เลือกที่จะมาถ่ายทำในประเทศไทยของเรา น้องแต้วตะกี้บอกว่ามีหลายเรื่องเลยเนี่ย
แล้วจะเป็นเรื่อง Bridget Jones' Diary ค่ะ
โอ้ใช่เล
ใช่ไหมคะ
ย ที่เขาไปเที่ยวเป็นเกาะเป็นทะเลนะคะ
ใช่แล้วตอนที่เราไปตอนที่เต้าดูเนี่ยเต้าก็ไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีฉากในเมืองไทยแล้วก็ทุกครั้งเลยที่แบบเห็นเมืองไทยอยู่ในหนังที่เป็นแบบ
อืม
international แบบเนี้ยเราก็จะแบบอุ้ยเมืองไทยนี่ไงเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ของอเล็กล่ะมีเรื่องไหนที่ประทับใจบ้าง
ครับผม The Beach ฮะ
อ่า
The Beach ทะเลที่ถ่ายอยู่ในหนังเนี่ยคืออ่าวมาหยา
ค่ะ
กระบี่แล้วเราเห็นแล้วมันโอ๊ยทำไมน้ำทะเลเป็นสีเขียวมันคือสวยมากอ่าวมาหยาปุ๊บอ๋ออยู่ไทยเหรอตอนนั้นไม่รู้ฮะแล้วพอมาดูอ๋ออยู่ไทยเหรออ่าวมาหยากระบี่เหรอก็เลยได้ตามไปเที่ยวดู
ค่ะดังนั้นถือเป็นโอกาสอันดีเยี่ยมเลยที่เราจะได้เชิญชวนประชาชนคนไทยเนาะได้มาชมภาพยนตร์เด่นๆดังๆที่เราได้คัดสรรมาแล้วในเทศกาลนี้ที่ถ่ายทำในประเทศไทยก็เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านทิ้งท้ายในเรื่องของการเชิญชวนให้มาชมกันสักนิดหนึ่งนะคะ
อยากจะเชิญชวนจริงๆสำหรับ 12 เมืองต้องห้ามพลาดนะคะอยากให้ไปลองสัมผัสดูเพราะแต้วก็เคยสัมผัสมาแล้ว1ใน12เมืองที่บอกมานะคะว่าเด็ดจริงๆค่ะ
จริงๆแล้วแทบจะทุกจังหวัดของประเทศไทยนะมีเสน่ห์ในจังหวัดนั้นอยู่มีที่เที่ยวในจังหวัดนั้นอยู่ก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยนี่แหละฮะ ท่องเที่ยวในไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านนะคะและเดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีแห่งนี้ก่อนนะคะดิฉัน
งานกันอย่าง เลยนะคะ นักแสดงชาวไทยและก็ชาวต่างชาติรวมไปถึงโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับนะคะที่ได้มาถ่ายทำภาพยนตร์ไทยในถ่ายทำภาพก็จะมีของรางวัลด้วยนะคะ มอบให้กับผู้ชนะของเรานะคะ ที่จะได้มาเดินในงานพรมแดงด้วยนะคะแล้วก็ประกาศ